ในหัวข้อนี้เราจะรู้จักกับการดึงพื้นผิวให้เป็นแนวตามเส้นด้วยเครื่องมือ Follow Me ซึ่งเราจะดูจากตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะทำการ Copy เส้นนะครับตรงตำแหน่งนี้ ผมก็จะคลิกเส้นนะครับ ผมจะทำการเลือกเส้นตรงตำแหน่งนี้ด้วยนะครับ โดยกดปุ่มชิปค้างแล้วคลิกที่เส้น ผมก็จะใช้เครื่องมือ Move Copy นะครับ ทำการ Copy เส้นนะครับ โดยกดปุ่ม Ctrl ค้างที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ คลิกที่เส้น1ครั้ง ผมจะดึงเส้นขึ้นมาในแนวแกน Z นะครับ กำหนดระยะที่ต้องการแล้วคลิก1ครั้ง ก็จะได้เส้นที่ Copy ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นผมจะทำการสร้างรูปวาดวงกลมนะครับ ตรงตำแหน่งปลายเส้น ซึ่งผมก็จะกำหนดมุมมองนะครับ ขยายมุมมองเข้ามา จากนั้นผมใช้เครื่องมือ Circle นะครับ ทำการคลิกตรงตำแหน่งปลายเส้นที่ตำแหน่งนี้ คลิกเมาส์ซ้ายค้างแล้วลากเมาส์นะครับ แล้วปล่อยเมาส์ ก็จะได้รูปวงกลมนะครับ อยู่ตรงตำแหน่งปลายเส้น จากนั้นผมจะทำการย่อมุมมองลงไปนะครับ แล้วหมุนมุมมองให้มองเห็นเส้นทั้งหมดในลักษณะนี้นะครับ ผมจะทำการคลิกที่เครื่องมือ Follow Me นะครับ แล้วทำการเลื่อนเมาส์มาคลิกที่ตำแหน่งรูปวงกลม คลิก1ครั้งนะครับ จากนั้นเลื่อนเมาส์ไปตามแนวเส้น เราก็จะเห็นว่ามีพื้นผิววัตถุเกิดขึ้นมาตามแนวเส้นนะครับ ดังนั้นให้เราทำการเลื่อนเมาส์นะครับ ไปตามแนวเส้น จนกระทั่งถึงปลายเส้นอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ แล้วคลิกเมาส์อีก1ครั้ง ก็จะเป็นการสร้างพื้นผิวขึ้นมานะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการใช้เครื่องมือ Follow Me ซึ่งเราสามารถที่จะทำการสร้างวัตถุเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ